สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องปะสาเด็กบ้านนอกครับ วันนี้เป็นมือที่สามครับร่วมบุญตาจู ยังล่ะ คุยยังกัน
โอ้ เดี๋ยวจะมาถ่ายยังคนมาเป็นบุญ
อย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร่แล้วนะครับ กองบุญตาจูวันนี้ความคืบหน้าครับ นี่ครับใครก็มาท่านเห็นหนานะครับ ตาจูครับชัดป่ะครับพี่น้อง กองบุญ ปวดเข้ามาครับ สิ่งทุกอย่างอาจสง เรียบร้อยแล้ว เฒ่าแก่มาซอยกันห่อข้าวต้มนะครับ บุญบาทเฮา มีงานบุญมีงานกันซอยกันครับซอยกันดีครับ แรงแข็งขัน เมเถา
เออมึงจะถ่ายอะไร
ต้มขาดมะพร้าวครับ
มึงจะถ่ายแล้ว มันถึงมือน้องคู่ได้คู่ให้เอาไปเอาไปได้
บักข้าวบักข้าว เสียบได้ตัวเทิงนี่สิต้องหาปลั๊กมาเพิ่มหาปลั๊กเสียบลงมาล่างมันจังสิ สิเสียบได้หลาย เดี๋ยวมา พัดลมให้ผู้เฒ่าครับ นี่ครับ เย็นปะ ครับผม ข้าวเหนียวข้าวกำนะครับ เป็นข้าวกำปลูกเองนะครับ กันได้เบิ่งคลิปต้นๆนะครับสิเห็น ผู้เฒ่าผู้แก่ซอยกันเอา ข้าวออก ลมแห้งแท้ ต้มครับ เพื่อทำบุญตักบาตรตาจูนะครับ เอาต่อออกบ่บ่ได้ บ่ได้ใช้ธงบ่แล้วต่อออก ใช้ธงเลย นี่เป็นลานดงมะคุดนะครับ ครับพามาชมบรรยากาศครับ อันนี้เป็นบริษัท ผลิตกะทิครับ
คนมะพร้าวครับ
ครับ นี่คือมะพร้าว
บอกวิธีนี่ล่ะ บอกวิธีนี่ล่ะ บอกวิธีมั้ง
นี่คือวิธีการขูดมะพร้าวนะครับ อันนี้คือสมัยใหม่ และสมัยโบราณ
พูดโบราณ
โบราณ
เป็นใหม่
ใหม่
โบราณอยู่ตรงนู้น
ครับ ต้องให้คนยุคใหม่ครับทำ อันนี้ คนยุคโบราณต้องทำแบบโบราณนะ นี่นี่นี่ยุคโบราณ บางแต่ผมก็หูแล้วว่าเขาแล้ว น้ำมะพร้าวนี่ก็สิบ่ได้เตรียมนะครับเราจะกรองเอาน้ำ กรองน้ำนะครับก็ไปไปให้ผู้เฒ่า ผู้แก่ได้กินนะครับน้ำมะพร้าวแต่ครับ แหนกป่ามะพร้าวครับ พนักงาน บรรยากาศวันที่สามนะครับพี่น้อง เต็ม มันบ่มีมะพร้าวมีเจ้าเลยเนาะ นะ แกประท่าน
เฮ้ย เฮ้ย ผู้ทางกินนมอยู่ ไม่นี่เด้อ เออไม่นี่นะคือมือบอกนี่มือละบอกเราเอาที่นี่เหรอ บอกบ่อยมันไปนอนฐานโยมไผ่เลยเทียนมันน้ำ
มืดนะครับ อันนี้กองเสื้อครับ
บ้านนี่พูดเราเห็นหนาเอาเงินก่อน
ประธานบริษัท นี่คือประธานบริษัทนะครับ อันนี้ลูกจ้าง จ้าง
แต่ว่าให้ แต่เขาไปซื้อสูบไอ้นั่นเงินบุคคลพูดไปไปเนาะเนี่ยสูบมันช่องจะบ้านแนวอยู่หันบ่ค่อยได้ขายเนาะ เฮ้ยแปดสิบบาทเงินเจ็ดสิบบาท ขาดทุน
โอ้มาได้กินกล้วยเลย
งามกินสวยงาม
กล้วยงาม กล้วยฮะ
ในกลางก็งามเลยในกลาง
อากาศก็งาม
เฮ้ยกระล้านให้เราก็เอาหาเงินได้ไปซื้อ ถูกล้านให้ เอาบี
เอ๊ะ โอ้ ไซโก้
ใส่แล้วโก้
ไซโก้ ไซโก้ ไซโค้ง พาไปล้างครัวครับ ครัวก็จิตเตรียมเพนอีกครับมื้อนี้ ต้อนรับแขก นี่ พี่น้องมาแต่ไกลครับ
กล่องเนี้ยวันที่กล่องเนี้ย
สวัสดีกล่องบ่
วันที่กล่องเนี้ยวันที่กล่องเนี้ย
อันนี้ก็แขกคือกันครับ
อันนี้พ่อใหญ่มาทะเลนั่นนี่
แจกคือกันตัวนี้
<laughs> สวัสดีครับ
ไว้ผล
<laughs>
เฉยถอย
หลังครัวครับ เห็นคนหอแล้วครับ <laughs> เห็นคนหอแล้วครับ
นี่แหละค่ะคนงอกค่ะ
<laughs> หลังครัว
ก็เบิ่งคนห่อเลยค่ะ
คนหอกระตบ
ห่อมาง่ายห่อ พันกิโลไปว่า
หลังครัว
มาไทย ที่สั่งเขาให้ซื้อถุงในมาให้
โอ้ได้หัวใจ
หัวใจก็มีหัวใจเลย
ใจ ไปไปบ่มีใจมาเอาอยู่นี่เด้อ
ใครไม่มีใจมาหา หัวใจตอนนี้ถูกบรรลุแล้ว
ดูบอลลูน
พายัดอันนั้นเลย
ว่า ใจครับหัวใจหมูครับ แม่ครัวสิเฮ็ดอีหยังให้กินเนาะเด็กหัวใจนั่นนี่บัดนี้
สีเฮ็ดรอบค่ะ
อันนี้แม่ครัวมีใจครับวันนี้
มีใจมีใจ
อันนี้มีใจ
เลยนะ
อันนี้ อ๋อก็แล้ว
คนรับมีดก็มี
เป็นทุกแผนกครับ
คนนึ่งข้าวก็มี
ครับจบคลิปไปครับนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งนี้เลยครับ สวัสดีครับ